สวัสดีครับอันนี้อยู่กับชาไม่เย็นนะครับอีกทีนี้พี่จะมาบอกข้อมูลสัตว์ที่ใหญ่และอยู่ในน้ำที่ลึกมาก ในคลิปนี้พี่ขอบอกข้อมูลสักหน่อยนะครับก็นึกบอกโอดีอาร์ที่อันนี้เพิ่มเป็นสี่ สี่สี่ร้อยสี่ห้าคนนะครับคนคนอาร์สองคนที่ อาร์พี่ด้วยนะขอบคุณมากครับโอเคบอกข้อมูลคือเกมนี้มันจะมีไดโนเสาร์รับคนหนึ่งมันเป็นแบบสีมันร่างกายสีขาวขนาดที่ใหญ่มากใหญ่กว่าทีเล็กร้อยเท่าเลย เออผมคิดว่ามันจะใหญ่กับปลาใหญ่ๆด้วย แล้ววิธีเอาก็คือคือมันจะมีอีเวนท์ที่มันจะบอกว่ามีเอออ้นแบบได้มาใหม่แล้ว เขียนนี้มันจะเป็นคือการสูงว่าคนไหนจะได้เป็นก็มานี่นะครับโอเคได้เรื่องนี้ก็คือชื่อว่า พอลิโอซอระพอลิโอพอลิโอซอระ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ พอลิโอซอระเป็นไดโนเสาร์ที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ผมเล่นมาแล้วก็ผิดหวังเอาไว้เพราะว่าอะไรคือการอุ้มคือการ ก็ประมาณว่าคืออุ้มเข้าป่า ที่ไม่กัดถึงตาย มันมีปัญหาคือผมไม่ชอบว่าการอุ้มมันอุ้มยากมาก ก็ไม่เป็นไรผมไม่จะซีเรียสวันนี้ผมแนะนำว่าคือคนที่อยากซื้ออ่ะ คือคุณน่าจะซื้อจริงเพราะมันโอ้โคตรนาน รุ่นใหม่จะดีแค่ไหนว่ามันก็แพ้อันนี้ไป ก็คือมันแพ้ของฝั่งเดียวกันก็คือ อย่างวันนี้แพ้ก็คือว่าเนี่ย บางครั้งก็แย่งที่พื้นที่กันหรือบางครั้งก็ อีกคนนึงก็เหี้ยเกินที่จะมาฆ่าแล้วเพราะมันมันเหี้ยแล้วบอกว่ามึงเป็นคนที่มึงคนที่ชั่วๆไม่ประเด็นคือมันเขาบอกว่าเขาอย่าฆ่าเฉยเพราะว่าเป็นคนที่เหี้ยๆไง ง่ายๆครับรีสื่อ เพลิเอโซระเพลิโอเพลิโอโซระคือเขาเขาสามารถคือ ก็ เบิดเสียงไม่ได้มีแค่กักกะหรือก็อุ้มเข้าป่า แต่เขาสามารถเขาสามารถคือสามารถใช้เหมือนกันนะครับ นะขอเดี๋ยวนะ ช่วงนี้กูไม่เจอเพลิโอโซระไอ้เหี้ย ถ้าเจอศึกใหญ่มาขึ้นนอน คือฆ่ากันเพื่อแย่งถิ่นกันหรือบางครั้งก็เฮี้ยด้วยกัน เออเจียวความชอบคือมันแรงมากแรงโคตรแรง แต่เร็วจริงก็ชมนะ แรงโคตรแรงวิ่งวิ่งคือการว่ายน้ำเร็วมาก เร็วจริงผมไม่กล้าถึงเลย แต่ยังผมก็ไม่ชอบที่พวกมันก็ มันอะไรไงวะ มันมีก็แรงไอ้ว่าสกิล เฮ้ยกูบอกแล้วไม่เจอไง เออผมจะไม่อยู่กับเขาด้วยเพราะผมไม่อยากฆ่าใครสักคน นี่ครับในเราใช้ได้นะครับ นี่ภาพแบบโคตรจริงๆจากคัตชีน งามแต่ขอไปออนชาร์นะเพราะมันดูไม่สวยเท่าไหร่ โอเคบอก คือเมย์ก็แรงแหละแต่กันนี่คือบอกให้ความเมย์ก็คือสองร้อยห้าสิบเกาะห้า การโจนการเจาะเกาะแหละหัวสี่สิบความเร็ว ความเร็วแค่สิบถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในพื้นดินก็ห้าสองความเร็วก็สี่สิบระยะกันอีกสี่สิบ ว่าเราไม่ชอบพอเดียวกัน เหตุผลเหรอ กูไม่ได้เยี่ยกูยิ่งถิ่นกันไม่ได้ เจอสัตว์ที่หลงทางแล้วไม่ เงา มันใหญ่ปะวะ มันใหญ่แหละมันเอาไม่ได้ คือบอกผมคิดไปเองบอกเออใช่แหละมันเอาไม่ได้คือมันใหญ่เกินไป หรือเปล่าวะก็จะได้มันเอาสัตว์ที่ใหญ่ก็เอานะเว้ยช่างเถอะผมก็คิดไปเรื่อยแหละมันไม่น่าจะมันยากเว้ย หึ สาระคือสัตว์ที่ว่ายน้ำเร็วใช่ไหมเร็วจริง เราเจอได้ไง โอเคผมอยู่กับไม่ได้คือผลไม่อยู่กับมอสซาเอ้ยไม่อยู่กับโพเลียโซล่าอื่นๆนะเพราะว่าผลคือถ้าอยู่มันมันจะเสี่ยงมากที่เราจะฆ่ากันตาย นี่แหละความเสี่ยงของจริง ไอ้ดูออกสาระคือระดับน่าจะเป็นระดับสามไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ระดับสามช่างแม่งกูฆ่าเลย นั่นมันโอรุดีกว่า แต่ผมเป็นคนที่ใจดีผมไม่ฆ่าคุณอยู่แล้วนี่ผมไม่ได้เนี่ยแบบยิ่งทิ้งไก ผมไม่ใช่สมองไดโนเสาร์นี่ จีมาไม่เอาไม่เขาพูดกูมันกูเหยียดแล้วมันกูเหยียดไดโนเสาร์ว่ะว่ามันโง่ ผมไม่ยิงถิ่นใครไว้เพราะว่าผลก็อยู่แบบดีๆไง คือควานอ่ะจะคาบได้มันยากเว้ยเอาเดี๋ยวออนช้าขอไปนะ เอาเช้ามันสูงขนาดไหน พี่จะใช่ถ้าพี่ขอแนะนำไปน้องๆว่าถ้าน้องถึงแกะหกพันได้พี่ขอแนะนำนะ คือถ้าน้องอยากโอที่มันดีๆก็มีแค่สไปโซลัสหรือทีเล็กก็ได้ แต่ถ้าในแนวสัตว์ กินพืชก็ ใช้สำเขาเหตุผลคือมันดูมันถูกมันถูกบัฟเว้ยให้มันแข็งแกร่งขึ้นอ่ะ มั่งกันหนึ่งหนึ่งทีเล็กได้โคตรสบายเลยอ่ะ เกาะก็สี่ห้าเดี๋ยวเดี๋ยว กูยังไม่สปอย กูจะกูไม่สปอยอย่าไม่อยากสปอยอันนี้อย่าค่อยอย่าค่อยบอกสปอยอันนี้สปอยไม่ได้นะครับไม่บอก อ๋อนี่ก็คืออุ้มยังไงคือกดนี้ง่ำสัตว์ อูจะหน่อยก็ไม่อุ้ม นี่ทุกคน ถ้าใช่อยากรู้ก็ไปเลยก็ไปเลยเองนะครับ นี่ สวยงามใช่ไหมว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับที่บอกข้อมูลเจ้าอันนี้ โพลีโอโซล่าอ่านโคตรยากเลย ถ้าวันนี้ก็ถ้าคุณชวนชอบวันนี้มากก็ อย่าลืมฝากกดไลค์และกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดอ่านด้วยบ๊ายบายเจอกันนะครับไม่คิดหน้าจะเป็นโออะไรก็ ก็บอกด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
และสุดท้ายอย่าลืมกดอ่าน
บ๊ายบายค่อยเจอกันนะครับ